อง สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน และก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน
พระด้วยตา ไม่ใช่ด้วยหู ยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมากครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว FC Hirun Amulet ทุกท่านสวัสดีครับ เราพบกันเช่นเคยครับการศึกษาพระเครื่องนะครับตามหลักประวัติศาสตร์ หลักวิทยาศาสตร์ เชิงช่าง หลักการและเหตุผลนะครับ วันนี้ที่เอามาโชว์ไม่ได้มาดูว่าพระสมเด็จดูอย่างไรหรือเก๊แท้อย่างไรนะครับ วันนี้เรามาในเชิงเปรียบเทียบนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะเรียนรู้ในเรื่องของวิชาการล้วนๆนั่นคือคาร์บอน 14 นะครับ กับการตรวจสอบหาอายุพระเครื่องนะครับ มันได้จริงหรือเปล่า จากที่ก็ฟังมาได้บ้าง ไอ้คนนี้ก็ว่าไปมาแล้วไปสสทวใช่ไหมใช่ป่ะผมก็ไม่รู้ว่าเรียกถูกว่า ที่เขาไปตรวจพระเครื่องกันเนี่ยนะครับนะที่บอกไปเอาพระไปบดยอมเสียพระไปมาแล้วไปหาอายุมาแล้วแท้แน่นอนอะไรพวกนี้นะหลายหลายข่าวหลายคราวนะครับ แม้กระทั่งกรุณาดูลบ้างอะไรบ้างนะที่ออกข่าวกันมานะครับ ถ้าเราติดตามข่าวนะครับ ในเรื่องของวงการพระเครื่องเนี่ย เราจะเห็นว่าต่างคนเนี่ยนะครับต่างชมรมต่างกลุ่มต่างก้อนเนี่ยก็พยายามจะหาวิธีการนะครับ พยายามจะหาวิธีการนะครับ เพื่อไปสู่จุดเป้าหมายเดียวกันนั่นคือหาความเป็นพระแท้ที่ตรวจสอบได้นั่นเองนะครับ หาความเป็นพระแท้ที่ตรวจสอบได้ แต่กลุ่มไหนจะถูกต้องกลุ่มไหนจะผิดหรือกลุ่มไหนไม่ถูกทางเราก็ต้องว่ากันตามหลักการนะครับ1 2 3ไปนะครับ วันนี้นะครับเรามาในเรื่องของคาร์บอน 14 นะครับพอดีผมก็เจอคลิปที่เป็นในเรื่องของคุณครูนะครับที่ทำคลิปสอนไว้ก็คือถ้าเขาลง YouTube เนี่ยเขาเผยแพร่สาธารณะอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ผมไม่โหลดลงมาเพื่อมาตัดต่อใส่คลิปผมนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ผมก็จะเปิดจากอีกเครื่องหนึ่งแล้วให้ท่านฟังดูนะครับ แล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หรือผมให้ดูแล้วท่านลองไปเปิดดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าทำความเข้าใจอีกทีหนึ่งว่าไอ้คาร์บอน 14เนี่ยมันตรวจพระเครื่องได้จริงหรือเปล่านะครับ มันตรวจได้จริงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็คือคลิปของเนี่ยคุณครูท่านนี้นะฟิสิกส์ครูโชตินะครับ ก็ขอขอบคุณคุณครูนะครับ ที่ทำคลิปดีๆไว้ฟิสิกส์ครูโชตินะครับท่านนี้นะ ช่องนี้นะครับ ก็ท่านเข้าไปดูได้นะครับ ในหัวข้อเรื่องฟิสิกส์ค่าครึ่งชีวิต การหาอายุซากดึกดำบรรพ์ด้วยคาร์บอน 14 นะ 44 นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้รับชมกันเลย
วันนี้นะครับมาพูดถึง เทคนิคการหาอายุของ ซากดึกดำบรรพ์นะครับ จากคาร์บอนกำลังสีหรือว่าเรียกว่าเป็นคาร์บอน 14 เนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกเรามานิยามก่อนนะครับ ว่าซากดึกดำบรรพ์คือซากของสิ่งมีชีวิตนะครับ ที่ตายมานานแล้วนะครับ แตกต่างกับ วัตถุโบราณ วัตถุโบราณแน่นอนเป็นวัตถุเป็นไหเป็นขวานอะไรพวกนี้นะครับ แตกต่างกันนะครับ คราวนี้เรามาดูเริ่มต้นนะครับว่ารังสีคอสมิกนะครับ ปลดปล่อยมาจากดวงอาทิตย์ครับ มายังชั้นบรรยากาศของโลก ทำให้นิวตรอนนะครับมีพลังงานสูงขึ้น และเจ้าตัวนิวตรอนนะครับพุ่งเข้ามาชนไนโตรเจน 14 นะครับ ตัวนี้นะครับไนโตรเจน 14 พอไนโตรเจน 14 ตรงนี้นะครับโดนนิวตรอนเข้ามาชนแล้ว มันจะกลายเป็นคาร์บอนนะครับ เป็นกลายเป็นคาร์บอน 14 ซึ่งเป็นไอโซโทปของคาร์บอน แปลว่าเป็นธาตุกำลังสีนะครับ สามารถปลดปล่อยรังสีออกมาได้ทำให้เราสามารถวัดได้นั่นเองนะครับ และผลผลิตอีกตัวหนึ่งก็คือโปรตอนนะครับ แต่ตัวนี้เราไม่ได้พูดถึงมันนะครับ มันก็จะกระจายไปในชั้นบรรยากาศนะครับ ต่อมาครับ เมื่อเวลาผ่านไปครับ คาร์บอน 14 ตรงนี้นะครับ มันก็จะสลายครับ กลายเป็นไนโตรเจน 14 เหมือนเดิมนะ พร้อมกันนั้นมันยังปลดปล่อย เบต้ามาด้วย แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คืออิเล็กตรอนแอนตินิวตริโนนะครับ ซึ่งตัวนี้เราไม่ ค่อยคุ้นเคยนะ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ เรามาดูตรงนี้ ดีกว่านะครับว่าจากไนโตรเจน 14 ครับ กลายมาเป็นคาร์บอน 14 ครับ แล้วตัวคาร์บอน 14 นะครับ มันก็เกิด มวลอากาศนะครับ เคลื่อนตัวมาอย่างเช่นฝนตกหรือว่าอากาศมันก็ไหลเวียนนะครับ ลงมายังพื้นโลก พื้นโลกก็มีพืชนะครับ สังเคราะห์แสงเอาคาร์บอนเข้าไป แล้วสัตว์ก็มากินพืช ก็แปลว่าทั้งพืชครับ และก็สัตว์นะครับ ในร่างกาย ก็จะมีคาร์บอน 14 นะครับ อยู่ในร่างกายใช่ไหมครับ ต่อมาครับ พืชและสัตว์ก็ตายไป ก็หมายความว่าหยุดรับคาร์บอน 14 เราจึงเปรียบเทียบนี้ครับว่า เมื่อตอนต้นนะครับ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ มีคาร์บอน 14 อยู่ 100% ครับ แต่เมื่อตายครับ ตายเนี่ยครับ พวกสัตว์ที่ตายแล้วนะครับ คนที่ตายแล้วนะครับ ไม่กินอาหารต่อใช่ไหมครับ ก็คือหยุดรับคาร์บอน 14 ก็มีแต่จะสลายออกไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ สลายตัว กลับกลายมาเป็นไนโตรเจน 14 เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคาร์บอน 14 จะค่อยๆลดลงนะครับ แต่ใช้เวลานานนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปครับ ครึ่งชีวิตก็คือครึ่งชีวิตของคาร์บอน 14 นะครับ เท่ากับ 5,730 ปีครับ แปลว่า ครึ่งชีวิตคือเวลาที่ทำให้ธาตุกัมมันตรังสีครับ ลดลงเหลือครึ่งหนึ่งนะจาก 100% ครับ ก็เหลือเท่าไหร่ตัวนี้ 50% โอเคไหมครับ ถ้าผ่านไปอีกครึ่งชีวิตล่ะ ผ่านไปอีก 5,730 ปีนะครับ ก็จะเหลือ 25% แบบนี้นะครับ ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าเวลาครับ ผ่านไปเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่ ก็คือเอา 5,730 ปีนะครับ บวกกับ 5,730 ปี ก็คือได้เป็นอย่างนี้นะครับ 11,460 ปีครับ โอเคไหมฮะ แต่อย่าลืมนะครับว่าเวลาตัวนี้นะครับ ที่วิเคราะห์ได้ต้องน้อยกว่า 60,000 ปีนะครับ หมายความว่าถ้าใช้เทคนิคนี้นะครับ ไปอธิบายเรื่องของไดโนเสาร์ซึ่งมีอายุเป็นล้านปีนี้ไม่ได้นะครับ ต้องอยู่ในช่วงที่สามารถทำได้ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกไดโนเสาร์นี่นะครับเขาอาจจะใช้เรื่องของธรณีมาเป็นหลักนะครับ เรื่องของชั้นดินชั้นหินอะไรก็ว่ากันไปนะครับ การเคลื่อนที่ของเปลือกโลกไปนู่นนะครับ ส่วนเรื่องของพวกซากดึกดำบรรพ์ที่อายุน้อยๆหน่อยนะครับ อาจจะใช้วงปีของต้นสนโบราณนะครับ อย่างข้างบนนี้ครับ ในการวิเคราะห์ ถ้าปีไหนน้ำเยอะก็จะชั้นก็จะบวมหน่อย ปีไหนที่น้ำน้อยชั้นก็จะแคบหน่อยนะครับ ก็สามารถที่จะระบุปีได้อย่างละเอียดขึ้นไปอีกนะครับ สรุปว่าเราใช้เทคนิคคาร์บอน 14 เพื่อหาอายุของซากโบราณได้ประกอบกับแนวคิดอื่นๆนะครับ รวมกันแล้วเพื่อจะวิเคราะห์นะครับ ให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับหวังว่านักเรียนจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรอย่าลืมนะครับ เม้นมาถามได้นะครับ ถ้าอยากเก่งฟิสิกส์กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ลองไปดูกันนะครับ ไปหาดูกันใน YouTube นะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้ เป็นไงครับ สรุปว่าคาร์บอน 14 นะครับ หาได้หรือไม่ครับ ในพระเครื่อง เข้าใจกระบวนการแล้วใช่ไหมครับ ผมสรุปให้อีกทีหนึ่งอย่างนี้แล้วกันนะครับ ผมสรุปให้อีกทีนึงนี่นะครับ พระอาทิตย์เนาะเขาก็แผ่รังสีมานะครับ เป็นไนโตรเจน 14 นะครับ แล้วก็แปรสภาพโดนชั้นบรรยากาศปุ๊บทำปฏิกิริยาก็เป็นคาร์บอน 14 คาร์บอน 14 อยู่ในชั้นบรรยากาศนะครับ โดนฝนโดนอะไรชะล้างมานะครับ ต้นไม้หรือสิ่งมีชีวิตนะครับ นั่นหมายความว่าซากพืชหรือสัตว์เนี่ยนะครับ ก็ดูดซึมซับคาร์บอน 14 มาแล้วก็ ตายนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับไม่มีชีวิต นี่เขาจะให้ดูว่า 100% นะเวลาตายไปเนี่ยวงปีเขาเรียกว่าอายุนะครับครึ่งชีวิตก็คือ 5,730 ปี นะครับเขาก็วิธีการหาตามนี้นะ แล้ว ถ้าซากไดโนเสาร์เป็นล้านปีนะครับไม่สามารถใช้วิธีคาร์บอน 14 ได้นะครับมันต้องน้อยกว่า 60,000 ปีประมาณนี้นะครับ ผมก็สรุปตามอาจารย์นะครับทีนี้มันมีในเรื่องความคิดเห็นเป็นคำถามที่ดีมากนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า นะครับคาร์บอน 14 นะครับ นี่คาร์บอน 14 นะครับทำไมจึงหาวัตถุโบราณพวกแก้วหินเครื่องปั้นดินเผาไม่ได้นะครับดูอาจารย์เขาตอบนะครับ ต้องเป็นซากสิ่งมีชีวิตนะครับถึงจะกินพืชสังเคราะห์แสงโดยใช้คาร์บอน 14 ร่วมด้วย เห็นไหมว่า วัตถุโบราณอะไรก็แล้วแต่ที่ตรวจหากันอยู่ถ้วยชามไหหินมีดเหล็กหรืออะไรพวกนี้นะครับไม่สามารถนะไม่สามารถนะครับไม่สามารถ วิเคราะห์ได้นะครับมาดูอีกนะครับ ความคลาดเคลื่อนอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อาจารย์บอกว่าประมาณ 80 ปีนะครับทุกการวัดการสลายของเบต้าเอาไปถึงเชิงลึกของฟิสิกส์นะครับเอาเรามาดูอีกครับ สามารถหาอายุของหินได้ไหม หินก็ไม่ได้นะครับเอาไปตอบ เดี๋ยวครับ นี่หาอายุของหินได้ไหม ไม่ได้นะครับเพราะต้องเป็นเศษซากสิ่งมีชีวิต นั่นหมายความว่าต้องเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ตายแล้วเท่านั้นนะซากพืชหรือซากสัตว์ แม้กระทั่งเปลือกหอย เดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องเปลือกหอยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอยู่ในพระสมเด็จไง <laughs> นะครับ เปลือกหอยทำไมมันวัดไม่ได้นะครับ นะครับว่า ทุกอย่างนะครับมันมีคำตอบของมันอยู่นะในเรื่องของ หลักการเรียนรู้นะครับเนี่ย ธาตุกัมมันตรังสีนะครับในธรรมชาติเนี่ยที่เรารู้จักขึ้นมาประดิษฐ์เหล่านี้มีค่าครึ่งชีวิตเป๊ะไหมก็บอกไม่เป๊ะเอาไม่ดูแล้วนะ นี่นะครับก็ถือว่าโดยสรุปท่านก็ลองไปหาอ่านหาฟังดูนะครับว่า ใช่หรือไม่นะครับ เราได้ยินแล้วนะว่า ต้องเป็นซากสิ่งมีชีวิตเท่านั้นนะครับในการใช้คาร์บอน 14 นะครับในการหาอายุนี้เรามาดูนะครับในเรื่องของพระสมเด็จ แล้วเรา เห็นเขา กำลังทำโฆษณากันอยู่เนี่ยทำคอนเทนต์กันอยู่เยอะแยะเลยว่าซื้อเครื่องมามีเครื่องนู้นเครื่องนี้สามารถตรวจสอบได้ นะครับนั่นหมายความว่ายังไงครับ ต้องไปบดพระเครื่องไหมไม่เกี่ยวเลยนะจะบดหรือไม่บดก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ เอาเรื่องของคาร์บอน 14 ก่อนนะครับ ในพระสมเด็จมีซากไหมครับมีซากไหม นะครับ มีซากพืชซาก สัตว์ซากสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วไหมนะครับหลายคนบอกว่ามีซากพืชอะไรครับดอกไม้ผงเกสร พวก ดอกไม้นะที่ไปไหว้พระแล้วท่านก็ตากแห้งแล้วมาเผามาบดนะครับ อะไรอีกครับ เปลือกหอย จะบอกเปลือกหอยไม่ได้ต้องบอกว่า ปูนเปลือกหอยนะครับ ถ้าบอกว่าเปลือกหอยนั่นคือเอาเปลือกหอยไปตำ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  แต่ไม่ต้องแหลก ละเอียดนะ เป็นชิ้นพอแล้วเอามาใส่ ผสมเข้าไปนะครับเอาผสมเข้าไปแล้วกดพระมานะครับแล้วกดพระขึ้นมา เห็นสมมุตินะโอ้ยนี่เปลือกหอยนี่หว่า สมมุตินะอ้าวนะครับสมมุติชิ้นนี้นะผมสมมุติชิ้นนี้แล้วกัน <laughs> นี่คือเปลือกหอย นะครับนี่คือเปลือกหอยถ้าอย่างเนี้ย เขาสามารถตรวจวิเคราะห์เปลือกหอยได้ แล้วเขาจะรู้ปีโดยประมาณได้รู้ได้อย่างไร หนึ่งนะครับ เปลือกหอยเนี่ยนะครับเขามีในเรื่องของการค้นพบสุสานหอยเป็นล้านปีนะครับเขาก็จะไปเทียบอายุดูว่าอยู่ประมาณกี่ปี 2พระเครื่องสมเด็จวัดระฆังใครสร้างครับสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนั่นหมายความว่าถ้าเรารู้ปีในช่วงของปีที่สร้างพระเขาก็สามารถกำหนดได้ว่าอยู่ในช่วงนั้น เหมือนที่เราเล่นอยู่เนี่ยนะครับที่เราพูดกันเนี่ยอ้าวพระสมเด็จวัดระฆังวัดระฆังเนี่ย มันก็ต้อง100 กว่าปีเพราะว่าสมเด็จโตเป็นคนสร้างนี่คือในหลักการของข้อมูล ประวัติศาสตร์ถูกต้องไหมครับแต่เราจะตรวจในองค์พระเนี่ยเราต้องมีอะไร ซากเปลือกหอยซากเปลือกหอยนะครับ แต่ทำไมในองค์พระสมเด็จไม่สามารถตรวจได้ ใครรู้บ้างหลายท่านคงรู้แล้วนะครับท่านที่เรียนฟิสิกส์เคมีอะไรพวกนี้เพราะว่า นะครับ ปูนเปลือกหอยเนี่ยเปลือกหอยเนี่ยคำว่าปูนเนี่ยเปลือกหอยเนี่ยมันถูกเผานะครับ เมื่อก่อนมันเป็นเปลือกหอย มันเผาปุ๊บเนี่ยมันเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตทันทีเป็นผงนะเป็นปูนทันทีเลย ผงแคลเซียมคาร์บอเนต เมื่อก่อนเป็นแคลเซียมเฉยๆพวกเปลือกหอยเปลือกกระดูกอะไรพวกนี้เป็นแคลเซียม นะครับเมื่อผ่านการเผาเนี่ยนะครับมันกลายเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตทันที มันเป็นผงนะครับมันเป็นผงไปแล้ว โอเคไหมครับ ผสมกับน้ำละลายน้ำ อะไรพวกเนี้ยผมอธิบายถูกหรือเปล่าไม่รู้นะผมไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์แต่ผมเข้าใจว่าประมาณเนี้ยนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เปลือกหอยแล้ว มันเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพนะครับของเปลือกหอยมันถูกเผาเสร็จแล้วอะไรครับไปบดเป็นผง ผสมน้ำนะครับแล้วก็มา ปั๊ม พวกเนี้ย เหมือนกันกับเช่น ซากดอกไม้เหมือนกัน ก็ไปเผา ตำให้แห้ง ตำให้แหลกก็มาผสม เราจะเห็นเป็นจุดดำๆ ก็เลยไม่สามารถวัดอายุได้ถึงแม้คุณจะไปบดพระสมเด็จให้แหลกละเอียดขนาดไหนก็ไม่สามารถบอกอายุได้ โอเคไหมครับ จากที่เราฟังคลิปแล้วพอเข้าใจแยกแยะออกนะครับว่าคาร์บอน 14 ไม่สามารถตรวจพระสมเด็จได้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับเราจะมาดูกันในเรื่องเครื่อง มือต่างๆนะครับศึกษาเครื่อง EDS เครื่องเซมเครื่องสแกนอะไรพวกนี้นะแล้วมันมีให้ดูใน YouTube เยอะแยะนะแต่เดี๋ยวผมจะเอาในเรื่องของเครื่องเซมนะว่ามันตรวจ พระเครื่องได้จริงหรือเปล่า นะครับมันตรวจได้จริงหรือเปล่า เก่าดีจังเก่าดีจังเลยเนี่ยนะครับเก่าดีจัง ส่งประกวดไม่ทันนะครับส่งประกวดไม่ทัน พอดีไปรษณีย์ปิดร้านแล้วก่อนส่งประกวดไม่ทันแป๋ว วันนี้ก็มีงานประกวดพระกันเยอะเลยนะสิ้นเดือนนะครับมีทั้งออนไลน์มีทั้งออฟไลน์ นะครับผมไม่นิยมไปประกวดนะครับ เก่าจริง มี FC ผมนะเขาใช้สเตคีนนะล้างเอามาเช็ดอะสเตคีนนะไม้ เอาคัตเตอร์บัตก็ได้นะครับเช็ดชุบสเตคีนเช็ดตรงนี้นะคราบสกปรกนี่หลุดนะครับแต่นี่ยังอยู่นะ คือเราเช็ดทำความสะอาดเนี่ยผิวตรงเนี้ยนะครับโอ้ออกมาวิ่งเลยนะครับ ลักนี่เห็นสีชัดขึ้นหน่อย นะครับแล้วเกิดความสวยงามนะไปเลี่ยมกรอบโอ้โหพระนี่เด่นเป็นตะงาเลยครับ สวยงามนะขึ้นคอบูชาสบายนะครับ เนี่ย อันนี้บางพรมนะครับพิมพ์เจดี นะครับ กุเก่ากุเก่า อันนี้ก็ยังอยู่ในกุ เพดานโบสถ์นะครับ อันนี้ก็สายวังแล้วนะครับเห็นไหมพระเนี่ยต่างกรรมต่างวาระมีอักษรจีนด้วยนะครับ พระมีความแห้งเก่า นะครับ แตกลายงาเลยนะครับเชิงช่างถูกต้องโอเคครับสร้างทันยุคทันสมัยนะครับก็เป็นศิลปะ งานยุคปลายนะครับอันนี้อาจจะเก่าหน่อย ผิวสังขยานะที่เขาเรียกนะว่าเกิดจากการเสื่อมสภาพของพื้นหลังนะครับเนี่ย นะครับที่มันผุก่อนไปเรื่อยครับ หรือจะรูปวกมอดกินก็ได้นะครับผมว่านะ ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับอ่ะโอเควันนี้ก็พอเข้าใจในเรื่องของคาร์บอน 14 นะครับว่า ไม่สามารถตรวจสอบพระสมเด็จได้นะครับ ไม่สามารถตรวจสอบได้นะก็ลองไปศึกษาดูนะครับมีให้เราศึกษาเยอะแยะมากมายใน YouTube นะครับมันเหมือนห้องสมุด ขนาดใหญ่ใหญ่มากนะครับสามารถดูข้อมูลทั่วโลกได้เลยนะครับเราอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะครับทำตัวให้น้ำครึ่งแก้วไว้เพื่อเรียนรู้รับสิ่งใหม่ๆนะครับ รู้ไว้ใช่ว่านะครับใส่บาแบกหามนะไม่เสียดายนะครับความรู้เราติดตัวไปได้ตลอด ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ